คันเจ้าได้ขี่ช้างกางฮ่มเป็นพญาอย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนกล้ากราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นเดือนสุดท้ายของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับสภาพอากาศมีอากาศหนาวลมพัดมาว่อยๆเข้าสู่ห้วงฤดูหนาวแล้วพี่น้อง แอ้มชลธิชากล่าวในไลฟ์สดช่วงไปแสดงอยู่ที่จังหวัด จันทบุรีเว้าถึงคนที่ปลุกปั้นมาแรกๆอาจารย์จินนี่ภูไทภูไทเรคคอร์ด บอกว่าเป็นครูคนแรกที่ส่งเสริมสนับสนุน และส่งไม้ต่อให้อาจารย์สลาคุณบุตร จากที่เป็นศิลปินพื้นๆสมัยก่อน เฮ็ดให้มีชื่อเสียงดังกว่าเก่า น้องแอ้มใช้คำว่า คักกว่าเก่านั่นละ ถ้าตอนนี้คำสัญญาชานุมานของน้องแอ้มดังสุดๆแปดล้านวิวร้องได้ติดปากกันทุกคน เป็นเพลงฮิตติดชาร์ตลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก และหลายๆสำนัก คนขอเข้ามาหลายที่สุดนอกจากมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก กันทั่วประเทศน้องแอ้มก็ยังบ่ลืมบุญคุณครูบาอาจารย์ที่เคยส่งเสริมสนับสนุน มาเบิ่งบรรยากาศของน้องแอ้มเว้าเกี่ยวกับอาจารย์จินนี่ภูไทว่าจะได้มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
น้องหมิว สวัสดีค่ะ น้องไปถ่ายซิงเพลงมันบ่เมื่อวานน่ะ ที่ติดตามอยู่เด้อ ฝากติดตามน้องหมิวด้วยนะคะ ผู้ไทยเรคคอร์ดว่าซั้น ค่ายเดียวกัน แต่กี้แอมก็อยู่ค่ายผู้ไทยนะคะ กับอาจารย์จินนี่ แต่ที่เนี่ยอาจารย์จินนี่เพิ่นก็ส่งเสริม เข้ามาอยู่กับครูสลาคักกว่าเก่าบัดนี้ ขอบคุณอาจารย์จินนี่ด้วยนะคะ คิดฮอดจอดถึงคือเก่าล่ะค่ะ คันอีหล่ามีเวลาว่างนะคะก็สิไปกราบไปไหว้ครูอยู่ แต่ว่าเรียนก็ยังสิบ่ทันนะคะ แต่งเองก็สวยอยู่ค่ะลูกสาว คิ้วบ่เท่ากันค่ะ เบิ่งแหน่นี่มันบ่เท่ากันเดะ หนูเขียนบ่เป็น อืม ตอนนี้น้องแอ้มอยู่ไหนแล้ว น้องแอ้มอยู่จันทน์นะคะ มาพัก อ่า แถวห้องพักใกล้ๆนี่แหละค่ะ ประมาณจากหกโมงครึ่งก็ออกไป ออกไปนะคะ ก็มื้อนี้ก็ สิร้อง ได้ร้องจักเพลงเนาะ วัดหนองอ้อ หนูสิเว้าให้ฟังก็คือหนูอ่ะตั้งแต่ร้องเพลงมานี่น่ะเสียงก็เปลี่ยนไปนะคะทุกคนค่ะเสียงว่ามันใหญ่ขึ้น ตะกี้นะเสียงน้อยๆตะกี้นะเสียงน้อยๆแบบนี้ละค่ะแต่ที่นี่ร้องเพลงดู ก็เลยเสียงใหญ่ จังใดอ่ะ คือแบบว่าเสียงมันก็เปลี่ยนไปนั่นแหละก็คือแบบว่าหนูอะใส่เสียงหลายมันบ่เสียงว่ามันก็สิแตกแบบว่าเสียงมันแตกนะทุกคน อยากเว้าภาษาส่วยเดะแต่ว่ามัน บ่ได้นี่มันลงสนอะ ยามอัดเพลงน่ะแอ้มควรเว้าภาษาแบบนี้แต่บัดพอมาไลฟ์สดเว้าอันนี้เซยบ่เข้าใจ ครูปุ้ยบ่ได้ไปนำบ่ล่ะแอ้มบ่ได้มาค่ะคุณครูถ่าอยู่อุบลเนาะค่ะคุณครูไปถ่ายอยู่อุบลนะคะถ่ารับแอ้มไปงานมื้ออื่น คืนร้องจากโมง เอ่อทุ่มหนึ่งค่ะ ทุ่มหนึ่งนี่หนูยังบ่ได้ฮอดหน้างานอยู่ อ้ายใส่ปัญหาน้องแอ้ม อย่าลืมซาลาเปาพ่อนะลูกบ่ลืมดอกค่ะพ่อบ่ลืมค่ะบ่ลืม
เป็นช่วงหนึ่งที่น้องแอ้มชลธิชาเว้าถึงอาจารย์จินนี่ ที่เว้าออกมาซื่อๆตรงๆบ่มีลับลมคมใน เป็นความรู้สึกจริงๆของน้องแอ้มที่ยกย่องเชิดชูครูบาอาจารย์ที่คอยสนับสนุน ก่อนสิมีชื่อเสียงโด่งดัง ตอนนี้ก็ติดลมบนไปแล้วยังคิวงานยาวเหยียดไปตามตารางงานของน้องแอ้มมื้อนี้น้องแอ้มมาแสดงอยู่ที่จังหวัดจังหวัดอุบลราชธานีเป็นงานส่วนตัวงานวันเกิดผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดอุบลราชธานี สิอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งกันไปอีกยาวนานสำหรับน้องแอ้มชลธิชาใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ